สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแพทนะคะ กับช่อง pimpatty อีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เชียงใหม่อีกแล้วนะคะ มาสองวันหนึ่งคืนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง pimpatty ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทัวร์ถ่ายวัดกัน แต่ก่อนอื่นที่จะไปถ่ายวัดนะคะ เราจะต้องมีชุดที่แบบ เข้ากับวัดนะคะ จริงๆชุดนี้ก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าเราอยากได้ผ้าถุงแล้วเราก็อยากจะแบบแต่งตัวเป็นแบบกลิ่นกาสลองเนาะเป็นซองปีบเนาะ inner ต้องแบบ อืม คนร้ายๆ
สรุปว่าเราอยู่หาดใหญ่หรือว่าเราอยู่เชียงใหม่
หนึ่งร้อยค่ะสองพันหกร้อยนะคะ
นี่ทำอะไรต่อราคาเหรอ
ต่อราคาอยู่ เรามาที่ตลาดกาดหลวงนะคะ มีผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกเยอะมาก ขึ้นมาชั้นสามประมาณสามร้อยห้าสิบไม่แพงก็สวยดีก็เป็น
โอ้สวยจัง
feel แบบ สวยๆ ส่วนอันนี้ก็คือแบบสวยมาก สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สองปีบเลยอ่ะอันนี้ ประเด็นก็คือเรายังไม่มีเข็มขัดนะ หรือผ้า พี่เขาก็ทำตะขอให้เสียไปหนึ่งร้อยบาท ส่วนค่าผ้าถุงก็หมดไป สองพันเจ็ดร้อย
อืม
แล้วเรานะคะก็เดินทางมาถึงวัดต้นเกวียนแล้วนะคะ วันนี้นะคะไฮไลท์ก็คือถ่ายละครนะคะ เรื่องกลิ่นกาสลองใช่ไหมคะ คนก็เลยแบบค่อนข้างเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ฉากตรงที่เราอยู่ข้างๆเนี่ยนะก็เป็นฉากกาสลองอะมาไหว้พระหรือแบบมารำไทยเดี๋ยวเราลองอินเสิร์ตภาพในละครให้ดูนะคะ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วแนะนำนะคะ ให้แต่งตัวประมาณนี้แล้วก็มีร่มด้วยร่มสีแดงก็จะทำภาพสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆก็คือเราไม่แทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยก็คือข้างหน้านะคะเขาก็ให้เช่าชุด แล้วก็ให้ทำผมซึ่งราคาไม่แพงเลยไปซื้อมา สองพันเจ็ดร้อย คือแบบ ค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูนะคะว่าถ่ายเป็นไงบ้าง ถึงแล้วนะคะทริปนี้นะคะเราก็พักที่โรงแรม The Baristo ที่นิมมานนะคะ ก็มีอยู่สองห้องนะคะเราพักอยู่ที่ห้องชั้นสองนะคะ ผู้หญิงเนี่ยต้องชอบมากแล้วก็สำหรับคนที่แบบมี product มาถ่ายรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ influ อะไรเงี้ยเหมาะมากๆ แล้วก็นี่ค่ะก็จะมีโซนแบบให้นั่งเล่นนะสบายมากจริงๆก็นอนได้ประมาณ สองถึงสาม คนได้เลย ค่อนข้างแบบ homey มากๆ นี่อ่างอาบน้ำนะคะอยู่กลางห้องเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะนี่ อีกอย่างนะคะที่แพทรู้สึกว่ามันตอบโจทย์แพทมากๆนะคะสำหรับโรงแรม The Baristo นี้นะคะ ก็คือว่ามันอยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่ที่นิมมานนะคะ ก็เราสามารถแบบเดินเล่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้รถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือข้างล่างชั้นหนึ่งเป็นร้านกาแฟ กาแฟที่นี่ดีมากก็คือแบบตื่นเช้าปุ๊บลงไปทานกาแฟข้างล่าง ชิลๆ happy ค่ะ พักที่นี่เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต นอน พักก่อนละกัน
Day two.
Good morning นะคะทุกคนเช้าวันที่สองนะคะที่เชียงใหม่นะคะ เช้านี้เราก็มาทำอะไรที่น่าตื่นเต้นอยากทำมากๆเลยนะคะ เรามาเล่นพารามอเตอร์ค่ะนี่เห็นไหม อันนี้นะคะแพทอยู่ที่เชียงใหม่สกายวิวนะคะ เวลาที่แบบควรที่จะมาเล่นตัวพารามอเตอร์เนี่ย ก็ควรจะเป็นช่วงเช้าหรือก็ไม่ช่วงพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงเช้ามันก็ดีคือมันไม่ร้อนมาก เดี๋ยว เราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าตอนขึ้นเป็นยังไงแล้วก็ต้องแต่งตัวอะไรยังไงบ้าง และทริปนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษสุดๆสุดๆนะคะ คนนี้เลย
เราเหรอเราเป็นแขกรับเชิญเหรอ
ใช่มันแขกรับเชิญใน vlog เราไง
โอ
ทำไมอ่ะทำไมรู้สึกเป็นเกียรติไหม
้ครับผม เรารู้สึกเป็นเบื้องหลังตลอดไง
จริงๆวันนี้อ่ะพี่เจดอะไม่ได้เป็นแขกรับเชิญให้น้องหรอก
ที่จะมาเป็นตากล้องไอ้ที่ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปเล่นให้ขึ้นไปอีกลำหนึ่งถ่ายกลับมาที่แพตตี้
Why can't we face it? Keep on paper chasing all these made up reasons. You're the only one for me. My heart is wasted. Keep on paper chasing, acting pretty small when we are growing out of love. And uh, it never was like this before. Uh, we've been wearing out our loving like a pair of favorite jeans. Was getting harder to ignore. Yeah. Kept on stitching up the patches. You know we're only pretending, we're only weak and lonely, and I think we both know it. Why can't we face it? Keep on paper chasing all these made up reasons. You're the only one for me. My heart is wasted. Keep on paper chasing, acting pretty small when we are growing out of love, growing out of love. Oh, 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 growing out of love. Growing out of love. Oh, oh yeah.
อาหารกลางวันนะคะ เราก็มากินร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหลุดโลก
นะคะ อยู่แถวนิมมานนะคะ นี่ชามใหญ่ของก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกนะคะ อันนี้เป็นแบบ signature ของเขานะคะ เดี๋ยวลองมาชิมน้ำก่อนดีกว่าเป็นไงบ้าง อร่อย
จริงปะเนี่ย
จริงจริงจริงเคยผิดหวังกับต้มยำที่เป็นต้มยำอย่างเงี้ย บางทีแบบมันไม่แซ่บมันไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านนี้ค่อนข้างแบบปรุงมาแซ่บในระดับหนึ่งเลย จริงๆอ่ะสองคนก็ไม่หมดหรอกสามคนก็ไม่หมดต้องประมาณสามสี่คน ช่วงเย็นนะคะแพทก็มาที่ฟาร์ม I Love Flower Farm นะคะที่นี่นะคะก็มีทุ่งดอกไม้สวยๆนะคะ ให้เราถ่ายรูปนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายรูปไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา insert ภาพบรรยากาศสวยๆให้ดูกันนะคะ แล้วก็สำหรับที่นี่นะคะ ถ้าเกิดจะมานะคะ ก็ต้องเสียค่าเข้า เก้าสิบ บาท แล้วก็ต้องจองมาก่อนนะคะ
Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna, I wanna, I Wanna stay here with you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I wanna stay here with you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I wanna stay here with you. Come let me hold you now. I wanna lay in your arms. Come let me love you now. Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna stay here with you. I wanna, I wanna, I wanna stay here with you. La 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 la, la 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 la, la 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 la. I wanna stay here with you.